ยินดีต้อนรับสู่ AutoXperience จุดหมายปลายทางสำหรับการรีวิวรถยนต์เชิงลึก การวิเคราะห์อย่างมืออาชีพและการเดินทางผ่านยนตรกรรมชั้นยอด วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งความหรูหราและสมรรถนะอันประณีต กับ Lexus LC 500 ปี 2025 รถ GT Coupe ที่ผสมผสานระหว่างงานฝีมือ พลังและนวัตกรรมอย่างลงตัว Lexus ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและ LC 500 ใหม่ล่าสุดก็เป็นบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นนี้ Lexus LC 500 ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่มันคือประติมากรรมแห่งการเคลื่อนไหว โดดเด่นด้วยการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวแบบแอโรไดนามิกผสานกับความสง่างามทางศิลปะ ภายนอกยังคงไว้ซึ่งเส้นสายที่ต่ำแนบพื้น กระจังหน้าแบบ spindle ที่เป็นเอกลักษณ์และเส้นหลังคาที่โค้งไหลลื่นการปรับดีไซน์ไฟหน้าและไฟท้ายให้ทันสมัยยิ่งขึ้นช่วยเพิ่มความสดใหม่ ขณะที่มือจับประตูแบบเรียบและแผงตัวถังที่กลมกลืน ช่วยเสริมความต่อเนื่องของดีไซน์ได้อย่างไร้รอยต่อ ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังขนาด 5.0 ลิตร V8 แบบไร้เทอร์โบให้กำลังสูงสุด 471 แรงม้าแรงบิด 398 ปอนด์ฟุตส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจและทรงพลัง อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 4.4 วินาทีพร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจ สร้างอารมณ์ให้กับผู้ขับได้ในทุกจังหวะ ระบบขับเคลื่อนล้อหลังมอบสมดุลและความแม่นยำในการควบคุม ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Variable Suspension ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ พร้อมระบบเลี้ยวล้อหลังที่เพิ่มความคล่องตัวในการเลี้ยว Lexus ปรับจูนแชสซีเพื่อให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับงานฝีมือที่ประณีตระดับศิลปะ หนังแท้เย็บมือผ้าอัลกันตาราและวัสดุตกแต่งโลหะขัดเงาถูกรวมไว้ในห้องโดยสารที่หรูหราและทันสมัย คอนโซลเน้นผู้ขับใช้งานสะดวกพร้อมตำแหน่งเบาะนั่งที่ต่ำให้ความรู้สึกสปอร์ตและนั่งสบาย Lexus ยังคงยึดหลักการออกแบบที่เน้นทั้งความงามและประโยชน์ใช้สอย ในรุ่นปี 2025 นี้ระบบ Infotainment ได้รับการอัปเกรดให้ลื่นไหลและใช้งานง่ายผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นมาตรฐานระบบสั่งงานด้วยเสียงไมค์ตอบสนองได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น ระบบเสียง Mark Levinson ระดับพรีเมียมมอบคุณภาพเสียงคมชัดและทรงพลัง ดังอยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์ เรื่องความปลอดภัย Lexus LC 500 มาพร้อมแพ็กเกจ Lexus Safety System Plus 3.0 ครอบคลุมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดบอดและการตรวจจับคนเดินถนนช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแม้เครื่องยนต์ V8 จะไม่ใช่ทางเลือกที่ประหยัดที่สุด แต่ก็ยังให้ค่าเฉลี่ยประมาณ 8 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับรถระดับนี้สำหรับผู้ที่ต้องการทางเลือกที่รักโลกมากขึ้น ยังมีรุ่นไฮบริด LC 500h ที่ยังคงไว้ซึ่งสไตล์และสมรรถนะ Lexus LC 500 ปี 2025 ยังคงเป็นรถที่สร้างความประทับใจในตลาดที่เต็มไปด้วยคู่แข่งจากยุโรป ด้วยความแม่นยำแบบญี่ปุ่นดีไซน์อารมณ์และสมรรถนะอันโดดเด่นไม่ว่าจะจอดนิ่งหรือลื่นไหลบนถนน รถคันนี้คือผลงานที่สะกดทุกสายตา ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมจาก AutoXperience ช่องของเราคือแหล่งรวมข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวเจาะลึกและฟีเจอร์พิเศษมากมาย หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยนตรกรรมจาก AutoXperience